ความถี่ frequency หนึ่งหนึ่งหกสามห้า Separate สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ Polarization Horizontal
รายการต่อไปนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กและเยาวชนควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับกับสวัสดีครับพี่กบ
สวัสดีครับ บอลสวัสดีครับคุณบอล
พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการรอบรู้เรื่องกฎหมายนะครับกับผมอนุรักษ์กชปนันท์นะครับและทนายพี่กบนะครับทนายจตุพลบุญรัตนไมตรีนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านครับท่านผู้ชมที่มีคำถามนะครับทางด้านกฎหมายไม่ว่าจะเป็นคดีใดๆก็ตามนะครับสามารถติดต่อเข้ามาทางรายการได้ขณะถ่ายทอดสดอยู่นี้นะครับที่เบอร์ศูนย์ สอง เก้า สี่ สองนะครับ สาม สาม หนึ่ง เก้าหรือจัดส่งเป็น เอส เอ็ม เอส นะครับที่เบอร์สี่ ห้า สาม ห้า แปด แปด ห้านะครับซึ่งเราจะขึ้นให้เป็นระยะระยะไปนะครับ ก็เช่นเคยครับพี่กบวันนี้เราก็มีข่าวดังๆมาให้พี่กบวิจัยว่า
ครับคุณบอล มีเยอะไหมฮะ
ก็นิดหน่อยครับนิดหน่อยก็ดูว่าเวลาเหมาะสมขนาดไหนแต่ว่าวันนี้ผมมีข่าวเอ่อเป็นข่าวต่างประเทศซึ่ง
ครับ ครับ
ตัวผมเป็นคนไม่คนรักหมานะพี่
รักรักไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่ใช่คนว่าแบบเอ็นดูมากนะแต่เห็นข่าวนี้แล้วผมรู้สึก
อ๋อครับ ครับ
ยังไงอะ
คือคือไม่ว่าจะเป็น
สลดใจ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรคุณบอล
ฮะ
หมาหมูแมวนะฮะ
ครับ
ก็คือเป็นสัตว์ที่มีชีวิต
ครับ
คนเราก็เป็นชีวิตเราเราก็เป็นเป็นสัตว์เป็นสัตว์มนุษย์
ครับ
ทุกทุกคนทุกทุกชีวิตเนี่ยย่อมรักตัวเอง
ย่อมรักตัวเองใช่ไหมครับ
นะครับแล้วแล้วเป็นไงข่าวของคุณบอลเป็นไงเป็นไงคุณบอล
โอเคข่าวต่างประเทศนะครับพี่กบ
ครับ
คร่าวๆเลยก็คือว่าเจ้าตูบตัวนี้เจ้าสุนัขตัวนี้เนี่ย
ครับ
โดนพวกมือบอลหรือพวกโรคจิตดีกว่านะฮะมัดแขนมัดขาแถม
มัดขาหน้ามัดขาหลัง
มัดขาหน้ามัดขาหลังนะฮะ
อ่าฮะครับ
ใช้ปืน
หมาจะไม่มีแขนนะ
ไม่มีนะฮะ
ครับหมาไม่มีแขนเดี๋ยวมัดขา
<laughs> มัดขา
มัดขาคู่หน้ามัดขาคู่หลังวันเถอะครับ
ขาหน้าอะ ครับผมใช้ปืนใช้ปืนลูกซองนะฮะที่เรียกว่าลูกปลายพี่กบอธิบายให้ผมฟังว่าลูกปลายนี่มาจากลูกซองใช่ไหมฮะ
แล้วทำไงฮะคุณบอล ครับ ครับ ลูกลูกปลายก็คือ ลูกซองก็คือเป็นกระสุนประเภทเพศหนึ่งของปืนลูกซอง
ประเภทหนึ่งอะฮะ
แต่กระสุนภายในของกระสุนแต่ละแต่ละนัดเนี่ยนะครับ
ครับ
จะบรรจุด้วยดินประสิวหรือใส่ส่วนประกอบอย่างอื่นเช่นลูกปลายเข้าไป
ครับ
นะครับเพื่อที่จะให้
ให้กระจายอะฮะ
เกิดเกิดประสิทธิภาพในการกระจายมากเพิ่มขึ้นหรือว่าความแรงมากเพิ่มขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะแรงหรือว่าจะกระจายอย่างไรเนี่ย
อ๋อ ครับ
ต้องอยู่ที่ระยะการยิงการเล็งว่าเล็งเห็นผลจะ
อืม
ความความ
ครับ
ความใกล้ไกลของวัตถุที่เราจะเล็งเห็นผลว่าประมาณใช่ใช่ฮะใช่
หวังผลขนาดไหน ยิ่งเท่าที่ดูแล้วยิ่งไกลก็กระจาย
ครับยิงไกลก็กระจายแล้ว
โดนตานี่บอดไหมฮะ
บอดถ้าบอดครับ
ไม่ต้องพูดกันเลย
ต้องพูดเลยฮะ
นะฮะ
ถ้าไกลหน่อยก็ความแรงความเร็วของกระสุนอาจจะด้อยลงไปหน่อยนึงอาจจะช้าลงหน่อย
อืม
ประสิทธิภาพก็จะก็จะด้อยครับคุณบอล
ครับ
ครับ
ต้องนี่นี่เกิดขึ้นนะฮะเมื่อวันสองวันนี้นะฮะแล้วก็ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter นะครับไม่ว่าจะเป็นของประเทศใดๆก็ตามตอนนี้เป็นล้านเลยฮะจาก เจ็ดพัน คนเข้าไป Twist เนี่ยนะฮะตอนนี้เป็นล้านแล้วที่เข้าไปดูกันเนี่ยนะฮะ
ครับที่เข้าไปดูนะครับครับ ผมผมผมไปต่างจังหวัดมาคุณบอลผมยังไม่เห็นเลย
ได้ข่าวว่าเพิ่งกลับมาจาก
สตูล
สตูล
มาถึงเมื่อกี้บ่ายสองเองคุณบอล
นี่เลยพี่ผมจะฟัง
เป็นไงคุณบอล
ปากคนไปเห็นฮะปากพังงาบพังงาบออกมาจากบนดิน
ครับ
นะฮะ
ครับ
ก็คือโดนฝังเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะไอ้เจ้ามือบอลเนี่ยไปฝังแล้วมีคนไปเห็นก็เลยเรียกโทรเรียกกรมปศุสัตว์ขึ้นมาเขาก็มา เจ้าสุนัขตัวนี้ออกไป
แสดงว่า ไอ้เจ้ามือบอลเนี่ย
ฮะ
จับไอ้ตัวเจ้าตูบมัดมัดขาคู่หน้ามัดขาคู่หลัง
อืม ค่ะ
ยิงก่อนหรือไม่เราไม่รู้
ยิงก่อนหรือใช่ครับยิงก่อนหรือไม่ไม่ทราบตรงนี้
ยิงก่อนหรือไม่เราไม่รู้แต่เอาแต่เอาไปฝังอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
เอาไปฝัง
เอาไปฝังดิน
ฝังทั้งเป็นเลยครับผม
แต่ตัวเจ้าตูบเนี่ยมันก็พยายามที่จะที่จะช่วยเหลือชีวิตมัน
ใช่ครับ
ว่าเถอะนะครับ
ก็ก็คือท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะได้เห็นภาพแล้วนะฮะ ฝังเนี่ยเหลือแค่ปลายจมูกก็พังงาบพังงาบช่วยตัวเองขึ้นมานะฮะจนโผล่ขึ้นมาจนระดับลูกตานะฮะแล้วมีคนไปเห็นเข้านะฮะพอเห็นปุ๊บก็เลยเรียกกรมปศุสัตว์เนี่ยขุดเจ้าตูบขึ้นมา ปรากฏว่ามารักษาทันเวลาพอดี
ครับ
หายครับตอนนี้รอดแล้ว
ครับ
ตั้งชื่อว่าเจ้าสตาร์นะฮะสตาร์หรือดาวเนี่ยนะฮะตอนนี้มีคนที่ขอไปรับเลี้ยงดูเยอะมากนะฮะ
ครับ ครับ
สั้นๆเลยครับพี่กบคดีอย่างเงี้ยเกิดขึ้นในเมืองไทยปุ๊บเนี่ยสมมุติว่าเกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
ขั้นตอนในการดำเนินกฎหมายนะฮะและบทลงโทษเป็นยังไงครับผม
เออสำหรับ
ไม่ว่าจะเป็น
สำหรับในเมืองไทยนะ
สำหรับในเมืองไทยฮะ
เมืองไทยเนี่ยก็ก็คือจะไปไปเข้าข่ายว่าด้วยเรื่องของประมวลกฎหมายอาญา
แบ่งไหมครับพี่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่
เอาไม่แบ่งฮะคือคืออย่างนี้ครับ
ช้างกับสุนัขก็โดน
ครับบอลครับ
ครับ
การทำทารุณกรรมสัตว์การทำร้ายสัตว์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ฮะ ครับ
มันจะไปเข้าข่ายข้อกฎหมายเรื่องของประมวลกฎหมายอาญา
อาญา
อาญาแต่โทษโทษหรือภาคบังคับของกฎหมายกฎหมายอาญาในเมืองไทยสำหรับการทารุณกรรมสัตว์
อืม ครับ ฮะ
การทารุณสัตว์การทำร้ายร่างกายสัตว์อะไรตรงนี้นะครับ
ฮะ
เรียนตรงๆว่าโทษมันน้อย
อาญาก็แบ่งโทษเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ว่าอาญาครอบคลุมคือโอ้โหประหารอะไรหมด
ไม่ฮะคือคือต้องดูว่า ความหนักเบามันเป็นอย่างไร
ครับ
นะฮะ กฎหมายอาญาเมืองไทยเนี่ยจะแบ่งไว้หลายประเภทมากเลยนะครับว่า
ครับผม
ภาคความ ภาคที่หนึ่ง
ฮะ
ภาคความผิดต่อความมั่นคง
ครับ
ภาคต่อไปภาคความผิดภาคความผิดเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเจ้าพนักงาน
ครับผม
ภาคความผิดเกี่ยวกับทรัพย์
ครับ
เกี่ยวกับการ ข่มขืนอนาจาร
ครับผม
เกี่ยวกับชีวิต
ฮะ
แล้วก็จะไปภาคสุดท้ายก็คือกฎหมายเรียกว่าภาคละหูโทษ
ละหูโทษแปลว่าอะไรครับ
โทษน้อย
โทษน้อยอ๋อ
ครับ ภาคละหูโทษจะเป็นโทษที่ถ้าทำความผิดแล้วโทษมันจะน้อย
ครับ
โทษน้อยตรงนี้นะครับ ถ้าพนักงานสอบสวน พบความปรากฏเกิดขึ้นหรือมีใครไปไปบอกกล่าวกับพนักงานสอบสวนก็คือเขาเรียกว่าไปกล่าวโทษ
ครับ
ถ้าโทษละหูโทษ
ฮะ
เกิดขึ้นและพนักงานสอบสวนเรียกเข้าไป
ครับ
ถ้าเจ้าตัวคนนั้นคนที่ทำ
ครับ
ยอมรับ กฎหมายบอกว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเปรียบเทียบปรับได้
ยิ่งเบาลงไปอีก
เปรียบเปรียบเทียบปรับก็เปรียบเทียบปรับปรับเป็นเงินเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณสักสองร้อยห้าร้อย
ฮะ ครับ แค่นั้นเองเหรอฮะ
ปรับปรับสองร้อยห้าร้อยก็คือคดีจบ
โอ้โห
สำหรับเมืองไทยการทารุณทารุณสัตว์เนี่ยโทษน้อยมากครับ
ครับ เป็นไปได้ไหมครับว่าเปรียบเทียบกับบ้านเรากับเมืองนอกเนี่ยเมืองนอกผมเห็นเยอะกว่ามากมากเลยบ้านเราเนี่ยจริงๆแล้วยังมีคนใจบุญอยู่ยังไม่ไม่ทำอย่างนั้นนะดีมากเลยที่ไม่เกิดขึ้นกับบ้านเรา
ครับ ครับครับ ครับคุณบอลครับ ก็มีนะคุณบอลก็บ้านเราก็มีส่วนใหญ่ก็
มีใช่ไหมฮะ
เกี่ยวกับสัตว์ใหญ่หรือว่าสัตว์เกี่ยวกับ สัตว์ป่าคุ้มครอง
ครับ
เช่นอะไรนะ ไปตัด ดีหมี
อืมครับผม
มา ทำเป็นยาโดบไปเอา
อ๋อนี่ยิ่งแยกแบ่งออกไปเลยใช่ไหมในทางการค้าเนี่ย
อา อุ คือคือไม่ว่าส่วนหนึ่งส่วนใดนะครับแต่ถ้าว่าการทารุณสัตว์ก็คือเข้าภาคความผิดของของละหูโทษ
ครับ ครับ อืม
แต่ถ้าหากว่าไปทำความผิดเกี่ยวกับการไป ไปตัดอุ้งตีนหมีโทษนะฮะเขาเรียกว่าอุ้งตีนหมีจริงๆนะฮะอุ้งตีนหมีหรือว่าสัตว์จำพวก
ครับ อุ้งตีนหมี
สัตว์ป่าสงวน
ครับ
ก็จะไปผิดก็จะไปผิดเกี่ยวกับการทำร้ายป่าของ ประเภทสัตว์ป่าสงวนอีกทีหนึ่งตรงนั้นเนี่ยโทษจะเยอะ
อืม อืม
ตรงนั้นตรงนั้นโทษเยอะแต่สำหรับหมาไอ้เจ้าตูบเนี่ย
ครับ อืม
ไม่ได้เป็นสัตว์สงวน
อ๋อ
โทษภาคความผิดก็จะน้อยจะอยู่ในโทษ
ฮะ
ละหูโทษแต่ถ้าไปเข้ากับพวกสัตว์ป่าสงวนเช่นนกบางประเภท
ครับ
หรือว่า จะพวกหมีเสือ
ฮะ
ช้างแรดอันนี้คือสัตว์ป่าสงวน
ครับผม
นะครับอย่าไปทำร้ายเลยครับเลี้ยงยังไม่ได้เลยครับเมืองไทยไม่ไม่ให้เลี้ยงครับใช่
ใช่ไหมฮะ พี่กบครับอย่างเงี้ยโดนจับจริงๆเนี่ย
ครับ ครับ
ทางทางการมีสิทธิ์นะให้ให้เจ้าคนที่ทำมือบอลเนี่ยเขา
ครับ
ตรวจสมองเป็นไปได้ไหมพี่ยิ่งเข้าข่ายว่าโรคจิตไหม
คือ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 อย่างนี้สำหรับกฎหมายเมืองไทยนะครับ
ครับ
ถ้าความผิดเกี่ยวทำกับสัตว์บางประเภทที่เอาเคสนี้ ทำกับหมาทำกับสุนัข
ครับผม ครับ
พนักงานสอบสวนไม่มีสิทธิ์ที่จะนำตัวผู้กระทำความผิดไปตรวจเช็คร่างกายครับ
ครับ
ไม่มีสิทธิ์ครับเพราะเป็นโทษละเป็นโทษเล็กน้อยโทษละหูโทษถ้ารับสารภาพว่าทำจริง
อืม เหรอฮะ ฮะ
โทษได้อย่างเดียวก็คือปรับ ร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อยสี่ร้อยห้าร้อยจะอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมก็คือไม่เกินห้าร้อยบาท
อ๋อ
พอปรับเสร็จก็คือคดีเสร็จ
ครับแค่นั้นเอง
แค่นั้นเองครับ
เอส เอ็ม เอส นะครับ
ครับ
ใครคุ้มครองให้ความยุติธรรมเจ้าตูบได้บ้างครับคือพี่พี่กบครับสังเกตผมสังเกตที่ที่เมืองนอกนะฮะมีตำรวจสุนัขเอ้ยตำรวจเอ่อสัตว์เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
พกปืนเหมือนตำรวจจริงนะมีมีกุญแจมือมีอะไรเนี่ยเรียบร้อยเลยของเมืองไทยเนี่ยมีไหมฮะที่มาอุ๊ย
อืมครับ
ทารุณกรรมสัตว์เนี่ยเราเป็นหน่วยงานที่ดูแลตรงนี้เลยหรือว่าเป็นเฉพาะกรม
คือคือจริงๆคุณบอลถ้าถามถ้าตอบตาม เอส เอ็ม เอส ว่าใครคุ้มครอง ใครคุ้มครองอะไรนะให้ให้ความยุติธรรมกับเจ้าตูบได้บ้าง
ฮะให้ความยุติธรรมอะฮะ ครับ
คือประเภทนี้ในเมืองไทยบอกตรงว่ายังไม่มี นะฮะนอกจากพวก กลุ่มของสิทธิ กลุ่มพวกรักสัตว์พวกนี้นะครับจะเข้าไปดูแล
อืม ครับผม
แล้วก็ถ้าเกิดความปรากฏเกิดขึ้นหรือว่าพบเห็นในเมืองไทยอย่างที่คุณบอลบอกมาเมื่อกี้นะครับ
อืม ครับผม
เขาก็จะจะรับรับไปเลี้ยงเสียเอง
อืม
นะครับเอ่อ ชีวิตผมคุณบอลผมขออนุญาตเล่านิดนึง
ครับ
ผมเคยไปที่ที่นนทบุรี
ฮะ
ผมจำถ้าผมพูดผิดผมขอโทษนะครับ
ครับ
มีสถานที่ที่หนึ่งเขารับเลี้ยงสุนัข
ฮะ
สุนัขตัวนี้อาจจะเป็นสุนัขป่วยสุนัขจรจัดที่ที่เกิดโรคเรื้อนขาหักอะไรต่างๆ
ครับ
แต่เท่าที่ทราบว่า จัดตั้งเป็นมูลนิธิ
ครับ
มูลนิธินี้เนี่ยเป็นมูลนิธิในส่วนหนึ่งของหลวงตามหาบัว
หลวงตามหาบัวอืม
หลวงตามหาบัวคือท่านที่ได้ได้มรณภาพไปแล้วนะครับ
ครับผม ฮะ
อยู่ย่านย่านอยู่แถวย่านปากเกร็ด
ครับ
ทางเข้าไปค่อนข้างที่จะรถคดเคี้ยวมากเลย
ครับ
แต่เข้าไปข้างในคุณบอล สุนัขมีเป็นเป็นสี่ห้าร้อยตัว
โอ้โห
ครับ
อย่างนี้เห่าหอนกันทั้งคืนเลยฮะ
ครับใช่แต่ว่าที่นั่นเนี่ยก็จะเป็นสถานที่รับเลี้ยงสุนัขจรจัดสุนัขอ่า
ครับ
เป็นโรคนะฮะ
ครับ
เดินได้บ้างไม่เดินได้เดินได้บ้างเดินไม่ได้บ้าง
ครับ
รวมทั้งสุนัขที่ที่ใกล้จะตายนะเขาก็เอาเอาไปเลี้ยง
ฮะ
จะมีการดูแลรักษาพยาบาลอะไรค่อนข้างดี
อืม
หรือจะพวกประเภทเนี้ย
อืม
ผมมองว่าในเมืองไทยยังมีเยอะคนที่รักสุนัข
อืม
อย่างเช่นของ
ตั้งเป็นองค์กรหรือมูลนิธิขึ้นมานะฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นมา
ฮะ
นะครับ
แหมยังไงจริงๆผมไม่ให้คนรักสุนัขเท่าไหร่นะพี่กบคือไม่ได้ว่าทำแต่ผมไม่ทำร้ายนะแต่เจออย่างนี้แล้วผม
ครับ ครับ
ฟังแล้วเครียดไงท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่มีคำถามเรื่องกฎหมายนะฮะหรือต้องการที่จะมาออกความคิดเห็นนะครับกับรายการเรานะครับอย่าลืมนะครับติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้า นะครับเบอร์ที่ขึ้นตรงจอนี้นะครับส่วนท้ายรายการนี้นะฮะพี่กบจะให้เบอร์ส่วนตัวของทนายพี่กบเลยนะฮะหากท่านผู้ชมทางบ้านที่มีคำถามที่ว่าอาจจะยาวไปสำหรับในช่วงรายการนะสามารถติด
ครับ ครับ